สวัสดีครับจากทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้ส่งเครื่องทั้งหมด แปด เครื่องนะครับช่วงเช้าส่งไปแล้วสี่เครื่องนะครับ ทีนี้เรามาดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเนี่ย จะแพ็คทีละสองเครื่องนะครับ จะแพ็คส่งทีละสองเครื่อง ตัวนี้นะครับ เป็นของพี่ บวรพจน์นะครับตัวนี้ของพี่บวรพจน์ ส่วนตัวนี้ นะครับกำลัง test อยู่เป็นของพี่กิตติกรนะครับทั้งสองตัว อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เครื่อง ดับเบิลยู เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ วี Top นะครับตัวนี้ตัวสีแดงนะครับ test เครื่องมาให้เรียบร้อยนะครับมีระบบ safety ทั้งสองเครื่องนะครับเราดูระบบ safety นะครับทั้งสองเครื่องเลยนะครับ เวลาเปิดนะครับก็ปิดฝาลงนะครับปิดฝาลงแล้วก็ กดสตาร์ทนะครับ หมุนสวิตช์ลงแล้วก็เปิดขึ้นอีกทีนึงนะครับเครื่องก็จะหมุนทำงานปกติ นะครับ ทั้งสองเครื่องเหมือนกันเลยนะครับปิดฝาลง กดปุ่ม power นะครับหมุน ตัว สวิตช์ลงแล้วครับแล้วก็หมุนขึ้นอีกทีนึงเครื่องก็จะทำงานปกตินะครับ ทั้งสองเครื่องพร้อมส่งแล้วนะครับบ่ายนี้ส่งสี่เครื่อง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดของแถมกันนะครับ ชุดของแถมก็จะมีอย่างที่อ่าได้แจ้งไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับชุดหัวจับดอกสว่านนะครับป้อมมีดสวมเร็วนะครับชุดป้อมมีดสวมเร็ว อ่าคู่มือหนึ่งเล่มแล้วก็ตัวใบรับประกันนะครับรับประกันมอเตอร์ ใบเป็นบิลส่งของบิลเงินสด และใบเสร็จรับเงินนะครับในใบเดียวกันตัวนี้เป็นฟันกลับนะครับฟันกลับหัวจับห้านิ้วของหัวจับตัวนี้นะครับ ชุดด้ามมีดเจ็ดด้ามนะครับจะมีเม็ดให้สองกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดประแจ แล้วก็มีตัวนี้เป็นด้ามด้ามขันสำหรับตัวตัวใส่มือหมุนนะครับเพราะว่าใส่ด้ามไปแล้วมันจะปิดกล่องไม่ได้นะครับ ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์เกียร์นิ้วเกียร์มิลนะครับอ่าเวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์อย่างดีหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กล่องคู่มือ นะครับทั้งสองเครื่อง จัดไว้เรียบร้อย จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแพ็ค เครื่องสองตัวนี้นะครับแล้วจะเอาอีกสองตัวลงมา ต่อเครื่องตัวนี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ